ฮะพี่กระโดดแล้วครับ พี่ชื่อกระโดดได้ไงครับ ไม่ใช่สินะกินน้ำ
ครับส่วนผมก็มีเอ่อหนี้สินเหมือนกันครับก็เป็นเป็นพนักงานประจำแบบติดบัตรเครดิตนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็เลยอยากหางานทำงานเสริมครับก็เลยมาเจอ indeem
ครับ
หลักๆเนี่ยที่เห็นในในคลิปนะครับก็คือได้เห็นว่าคุณก้องอ่ะเป็นประธานบริษัท แล้วผมอ่ะก็ดูรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแบบมาเยอะเออก็เห็นว่าพี่ก้องเป็นประธานใช่ไหมผมก็สมัครเลยตัดสินใจเพราะว่า เห็นว่าคุณก้องเป็นเป็นประธานครับแบบชอบชอบคุณก้องมานานแล้วอะไรเงี้ย
ครับผม โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
ฮะต้องต้องถามแล้วทำมานานยังครับ
<laughs> ครับ ก็ปรับปีกว่าเหมือนกันครับ
ปีกว่าแล้วได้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 ลดหนี้ลงไหมได้ปลดหนี้หรือเปล่า ดีขึ้นไหมพี่ฮะ
ครับก็ยังไม่หมดครับแต่ก็ เกือบเกือบแล้วฮะ
ฮะและ ทำที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไง หรือว่ามันเหมือนกับที่คิดมาในตอนแรกไหม
เอ่อ ส่วนตัวผมไม่ชอบงานเครือข่ายแล้วก็ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ
ครับ
ครับเพิ่งมาสมัครที่เนี้ยก็เห็นถึงเราได้ศึกษาในแผนก็เห็นเห็นว่าเออมันมันมีความเป็นไปได้
อืม
ครับแล้วก็พอมาได้มาทำจริงๆอ่ะมันก็ มันพลิกผันชีวิตได้เลยนะ
ครับ
คือแบบ อย่างเงี้ยผมได้มีโอกาสมาเที่ยวแบบเนี้ยซึ่งแบบถ้าปกติคงไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวแบบนี้แน่
ครับ อ๋อ แต่ก็เหมือนกับว่าเราก็มีเป้าหมายเนอะเรามีเรามีหนี้เราอยากจะปลดหนี้
ๆใช่ครับ ครับ
ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นเส้นทางหนึ่ง
ครับ
อ่าซึ่งมันทำได้จริงใช่ไหม
จริงครับจริง
จริงใช่ไหมแล้วตอนแรกแตกต่างจากที่คิดไว้ตอนแรกตอนแรกไม่ชอบแนวนี้
ก็ไม่ชอบครับ <laughs> แต่ก็ต้องทำเพราะว่าอยากอยากได้เงินอะไรเงี้ยแบบปลดหนี้อะไรเงี้ย
เออ ฮะ แต่ทำแล้ว
ทำแล้วก็ดีมากเลยครับชอบชอบ
เริ่มชอบแล้วใช่ไหม อ่าครับ